พัทลุงเมื่อก่อนมีแค่สี่อำเภอ ทีนี้ก็เรียกว่าอำเภอตากสิน อำเภอตากสิน ตากสินนั่นคือใต้อำเภอทางใต้ของพัทลุง ในอดีตนั้นคือเตนีเป็นอำเภอที่เจริญมากกว่าอำเภออื่นๆไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมมีต่างๆ ทางบกทางเรือทางรถไฟ ฝูงปลาสมบูรณ์ ก็ ขณะนี้เรากำลังนั่งอยู่ที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดพัทลุง อำเภอปากยูน ผมต้องใช้คำอำเภอปากยูนเพราะว่าความเข้าใจของคนทั่วไปนั้นนึกว่าเข้าใจว่ามัสยิดกลางประจำพัทลุงมันต้องอยู่ในตัวเมืองพัทลุง ในความจริงนั่นคืออยู่ที่นี่ อยากจะคุยในอดีตนิดนึงว่าก่อนที่ที่นี้จะได้เป็นมัสยิดกลางเนื่องจากว่าอำเภอปากพะยูนนั้น มันเป็นอำเภอใหญ่ทางใต้ของพัทลุงพัทลุงเมื่อก่อนมีแค่สี่อำเภอ ทีนี้ก็เรียกว่าอำเภอตากสิน อำเภอตากสิน ตากสินนั่นคือใต้อำเภอทางใต้ของพัทลุง ซึ่งอำเภอนี้ในอดีตนั้นคือเป็นอำเภอที่ใหญ่มากเพราะว่า เมื่อก่อนนี้เนื้อที่ของอำเภอปากยูนนั้น มันกินแดนไปถึงอำเภอตะโหมดอำเภอป่าบอนอำเภอบางแก้วและอำเภอควนเนียง สี่อำเภอนี้นี่เพิ่งแยกตัวไปจากปากยูนอันนั้นคือในอดีตอันอดีตนะ เพิ่งแยกไปหลังจากที่นี้ได้เป็นมัสยิดกลางประจำจังหวัดพัทลุง มัสยิดแห่งนี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2492ชื่อว่ามัสยิดปากพะยูนตะวันตกก็เรียก เมื่อก่อนนั้นมัสยิดตรงนี้นั้นมันเป็นอาคารไม้
ครับ
อาคารไม้เมื่อก่อนหลังแรกกันปี 2492เป็นหลังไม้
ครับ ครับ
เมื่อปีพ.ศ. 2523ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ชื่อว่าร้อยตรีสุครีรักที่ทอง เป็นผู้ว่าของพัทลุงนี้ได้เรียกกรรมการจังหวัด15 ฐาน กรรมการจังหวัดเมื่อก่อนมี15 ฐานตอนนี้มี30มาปรึกษากันว่าพัทลุงเรายังไม่มีมัสยิดกลางประจำจังหวัดพัทลุงเราจะให้ที่ไหนเป็นมัสยิดกลาง ด้วยความเจริญของปากยูนในอดีตนั้นคือเตนีเป็นอำเภอที่เจริญมากกว่าอำเภออื่นๆไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมในต่างๆ ทางบกทางเรือทางรถไฟ ฝูงปลาสมบูรณ์ผู้นำศาสนาในอดีตนั้นก็ สามคนก็พัทลุงก็อยู่ปากพะยูนทั้งหมด ประธานกรรมการจังหวัดคนที่หนึ่งที่สองที่สาม ในที่ประชุมลงมติกันว่า ก็ มัสยิดเตเหมาะสมเตตั้งมันมัสยิดกลางมันต้องอยู่ในอำเภอแต่เขาเจริญก็คืออำเภอปากยูนเนี่ย ก็เลยให้ปาก ลงมติเป็นเอกฉันท์ให้ที่นี้เป็นมัสยิดกลางประจำพัทลุงเมื่อปีพ.ศ. 2523
ครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของเรื่องราวมัสยิดกลางจังหวัดพัทลุง ศาสนสถานแห่งประวัติศาสตร์ที่สะท้อนรากเหง้าและวิถีชีวิตของชุมชนชายฝั่งปากพยูน ท่ามกลางภูมิทัศน์วัฒนธรรมอันหลากหลาย ที่หล่อหลอมให้พื้นที่นี้งดงามทั้งในแง่ประวัติศาสตร์ และความผูกพันของผู้คน